Lights go out and I can't be saved. Tides that I try to swim against. You put me down upon my knees. Oh, I beg, I beg and plead, singing. Come out of things unsaid. Shoot an apple of my head and a trouble that can't be named. Tigers waiting to be tamed, singing. You are, you are.
แอนคะวันนี้เรามีนัดกันนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่พี่พึ่งเลือกมายืนอยู่ริมน้ำตรงนี้ เพราะว่าเขาว่าพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาที่สวยที่สุด โดยเฉพาะเวลาที่เรายืนอยู่ที่ริมน้ำและที่สำคัญได้อยู่ที่ร้านอาหารแห่งนี้รู้จักไหม
รู้จักสิคะ
ค่ะขออนุญาตบอกสักนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราชมพระอาทิตย์ตกดินอยู่มุมนู้นที่ร้านอาหารริมน้ำ บาย เดอ ริเวอร์ นะคะ
ร้านอาหารริมน้ำ บาย เดอ ริเวอร์ รับประทานอาหารท่ามกลางธรรมชาติริมฝั่งแม่น้ำแคว โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ หก สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด
เฟรนลี่แลนด์ ดินแดนแห่งความอร่อย เชิญคุณลิ้มลองนมปั่นสายรุ้งและเครื่องดื่มร้อนและเย็น หลากหลายเมนู ชิมขนมปังปิ้งเลิศรส ไอศกรีม เบเกอรี่ และเค้กการ์ตูนที่ถูกใจคุณหนูๆ และคุณยังสามารถออกแบบได้ตามต้องการ ร้านอยู่สี่แยกไฟแดง ตรงข้ามป้อมสอหอ เมืองกาญจนบุรี โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม หนึ่ง เจ็ด แปด แปด
Lights go out and I can't be saved. Tides that I try to swim against. You put me down upon my knees. Oh, I beg, I beg and plead, singing. Come out of things unsaid. Shoot an apple of my head and a trouble that can't be named. Tigers waiting to be tamed, singing. You.
อุ๊ยกำลังเพลินเลยน้องแอร์ค่ะคือตอนนี้เนื่องด้วยจากวันนี้เรามีนัดกันเล็กๆ
ค่ะ
ที่ร้านอาหาร
ค่ะ
บาย เดอ ริเวอร์ นะคะ ต้องบอกว่าริมน้ำจริงๆ แล้วก็เป็นร้านอาหารที่มาที่ไรเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าเราชอบความเป็นส่วนตัว ชอบความสงบนิ่ง ทำให้เรามีความรู้สึกว่าที่นี่เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ของความรู้สึกได้ แล้วก็นัดกันพอเสร็จเรียบร้อยก็มีการบอกว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มีคอนเซปต์ที่จะเพิ่มเสน่ห์แล้วก็เพิ่มสีสันให้จังหวัดกาญจนบุรี น้องแอร์บอกว่าไม่รอช้า มีนัดกับชายหนุ่มคนพิเศษด้วย
ค่ะ ค่ะนะคะ
วันนี้นั่งอยู่ข้างเราแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะนะคะเราอยู่กับพี่สมบัติพรหมจารีนะคะเจ้าหน้าที่การตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าเราจะเพิ่มสีสันหรือเพิ่มเสน่ห์ให้จังหวัดกาญจนบุรีได้ยังไง
ครับ ก็อย่างนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ
โดยภูมิภาคภาคกลาง ซึ่งครอบคลุมดูแลพื้นที่สิบ สิบกว่าจังหวัดภาคกลางเนี่ย
ค่ะ
ก็คิดแคมเปญสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขึ้นมานะครับ
อือหือ
โดยจะพานักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปรู้จักแล้วก็ไปทำความเข้าใจกับแต่ละจังหวัดเนี่ยให้มากขึ้นให้ลึกซึ้งขึ้น
อือหือ
ค่ะ
โดยจะมีการไปดึงเอาจุดเด่นของแต่ละจังหวัดออกมานะครับ
ค่ะ อือหือ
ในสามเรื่องด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของที่พัก
อือหือ
นะครับ แล้วก็ที่กิน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ช็อปนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ในส่วนของวันนี้เรามาเนี่ยเรามากันเรื่องของที่กิน
อืม
เพราะเรามากันที่
ที่กิน <laughs> ที่กินได้ที่พักได้นะที่เนี่ย
ร้านอาหาร ที่ที่กินได้ด้วยที่พักได้
ค่ะ
อ่าค่ะ
ด้วยครับ
ค่ะ
ที่ บาย เดอะ ริเวอร์ เนี่ยก็เพราะว่าทางภูมิภาคภาคกลางเรานะครับ ได้เล็งเห็นแล้วว่าเมื่อพูดถึงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ค่ะ
เมื่อพูดถึงอาหารอร่อยที่ขึ้นชื่อที่นักท่องเที่ยวต้องนึกถึงเวลาที่เดินทางมายังจังหวัด
ค่ะ
อืม
กาญจนบุรีเนี่ย
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่า มีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยที่ขับรถร้อยกว่ากิโลเมตรจากกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
เพื่อที่จะมาทานแกงป่าที่กาญจนบุรี
แกงป่าอืม
ค่ะ
นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้ต้องขอมาชิมแกงป่าอร่อยๆที่ร้าน บาย เดอ ริเวอร์ ใน
ค่ะ
อืม
บรรยากาศดีๆริมน้ำแบบนี้ครับ
ค่ะพี่พึ่งทราบไหมคะแกงป่าเนี่ยทำไมถึงเป็นแกงประจำจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ นั่นน่ะสิอยากทราบแล้วตอนนี้น้องแอร์ต้องบอกแล้ว
ค่ะนะคะแอร์ไปอ่านเจอในในงานวิจัยของ
<laughs> ค่ะ อืม
อืม
มหาวิทยาลัยมหิดลที่วิจัยเกี่ยวกับ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะเขาบอกว่าแกงป่าเนี่ย
ค่ะ
เป็นแกงประจำจังหวัด
อ
อืม
ซึ่ง
ืม
ซึ่งเดิมเนี่ยนะคะมีตำนานว่า คนเมืองกาญเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีป่าเป็นพื้นที่แวดล้อม
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะเวลาเข้าป่าเนี่ยก็มีพริกกับเกลือ
อ๋อ
อืม
นะคะใส่กระบอกไม้ไผ่เข้าไปในป่าแล้วก็เข้าไปหาพวกพืชผัก
อืม
ที่จะทำแล้วก็เนื้อสัตว์
ค่ะ อือหือ
ที่จะทำคู่กับ
แกงป่าอืมคู่กับ
คู่กับแกงเนี่ยเพื่อ
อืม
แกง
เพื่อเพื่อปรุงเป็นแกงขึ้นมาเนี่ย
อืม
เขาก็เลยเรียกว่าแกงป่า
อ
อ๋
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็
ืม
อ
ยังมีวิวัฒนาการนะคะเพราะว่าพบว่าสมุนไพรจากป่าเนี่ยหลายๆชนิดเนี่ยสามารถทำมา
อืม
เป็นเครื่องเครื่องแกงที่คลุกเคล้าผสมผสาน
อือหือ
เป็นหนึ่งในตำนานความอร่อยก็คือ
อืม
ประยุกต์เป็นเครื่องแกงขึ้นมา
อืม
หลายๆพื้นที่เนี่ยเขาก็จะเอาเครื่องแกงตรงเนี้ยเหมือนกับว่าเวลาเข้าป่าก็ต้องติดตัวไป
อือหือ
แล้วก็ไปเด็ดผักเด็ดหญ้าจากในป่าแล้วก็มา
ค่ะ
อืมอืม
ปรุงนะคะแถวหนองขาวเนี่ยก็พบว่ายังมีแกงประเภทนี้อยู่เขาก็เรียกว่าแกงกลางวัน
อือหือ อืมแกงอะไรนะคะ
แกงกะ
แกงกลางวันค่ะ
แกงกลางวัน
แกงกลางวันหมายว่าทานกลางคืนไม่ได้
ค่ะ <laughs> หมายถึงว่าเวลากลางวันต้องไปทำงานไงคะต้อง
อ๋
อ๋อ
เข้าไปในป่าไปทำงานไปตัดไม้ตัดฟืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ อ่าฮะ
อือฮึ
ก็ติดพริกแกงเข้าไปแล้วก็ไปปรุง
อืม
กันในป่าเลยทีเดียวก็เป็นตำนานของแกงป่าค่ะ
อืม อืม
คล้ายๆแมงแมงแมงกลางวันรู้จักแมงกลางวันไหม
<laughs>
Lights go out and I can't be saved. Tides that I try to swim against. You put me down upon my knees. Oh, I beg, I beg and plead, singing. Come out of things unsaid. Shoot an apple of my head.
ทีนี้ก็คงต้องมาถามคุณแอร์ต่อแล้วครับว่า
ค่ะ
ทำไมถึง เอ่อ ทำให้แกงป่าเมืองกาญเนี่ยมันมีรสชาติอะไรหรือว่าทำไมเหตุผลอะไรที่ทำให้แกงป่าของเมืองกาญมีรสชาติโดดเด่นเป็นที่ติดอกติดใจของนักท่องเที่ยวชนิดที่ว่ายอมขับรถกันมาเพื่อมาทานกลางวันมาทานแกงกลางวันหรือว่ามาทานแกงป่ากันโดยเฉพาะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะจริงๆแกงป่าเนี่ยของเมืองกาญเนี่ยที่มีความพิเศษนะคะเพราะว่าเรามีส่วนประกอบอย่างหนึ่ง
อือ
คือมะเขือเหลือง แกงป่าจังหวัดอื่นอาจจะมี
อืม อืม
แต่จะมีที่เมืองกาญเท่านั้นนะคะที่ที่มีมะเขือเหลืองแบบ
อืมที่
อืม
นี้ค่ะ
ใส่มะเขือเหลือง
อืม
เป็นส่วนประกอบนะคะ
ด้วย
ซึ่งจะโดดเด่นไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
อืม
อือฮึ
แล้วก็แอร์คิดว่าเสน่ห์ของแกงป่าเมืองกาญเนี่ยอยู่ที่เวลาที่เราแกงอย่างอย่างร้านแอร์เนี่ยนะคะ เวลาแกงอ่าแกงป่าปลาคังเนี่ยเราก็จะใส่สมุนไพร
อืม
หลายๆชนิด
อืม
แล้วก็มีเรียกได้ว่ามีสรรพคุณเพื่อสุขภาพทุกทุกอย่างเลยนะคะ
อือฮึ
อย่างจานนี้ค่ะก็จะมีมะเขือ
ครับ อืม
มะเขือเปราะ มะเขือเหลือง มะเขือพวง แล้วก็ยังมีกระชายอีกเพื่อที่จะดับกลิ่นคาวของปลา
อืม อื้อฮือ
อืม
นะคะ ผสมผสานรวมกันเนี่ยพี่
เห็นมีเม็ดพริกไทยด้วย
ค่ะผสมผสานรวมกันแล้วเนี่ย
อา
มันจะมีรสที่เข้มข้นหอม
อืม
แล้วก็เผ็ด
อื้อฮือ
อืม
ตามแบบของคนเมืองกาญ
เป็นไปได้ไหมครับว่ารสชาติน้ำพริกแกง อ่า น้ำพริกแกงของบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
มีสูตรเฉพาะตัวที่
ค่ะ
จังหวัดอื่น ๆ อาจจะมีความเผ็ดน้อยกว่านี้
ค่ะ
มีสมุนไพรบางส่วนที่น้อยกว่านี้ ก็เลยทำให้เขา
ใช่แอะ ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าไปทานแกงป่าที่อื่นแล้วอาจจะอร่อยสู้บ้านเราไม่ได้
อา
ค่ะแอร์ว่ามีส่วนมากนะคะเพราะว่า
สงสัยเนาะอันนี้มัน อันนี้อาจจะเป็นไปได้เนาะ
เคยเคยเห็นเมล็ดอ่าอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้ เขาบอกว่าไอเนี้ยไว้ใส่แกแกงป่าโดยเฉพาะมีขายทางไซโยกทองผาภูมิเนี่ยนะคะเป็นเมล็ดคล้ายๆเอ่อเอออบเชยอย่างนั้นนะคะ
อืม อบเชย
แต่ว่าไม่ใช่อบเชยนะพี่
อืม
อืม
ตัวนั้นเนี่ยจะเพิ่มรสชาติให้น้ำพริกแกง
อ
อืม
ของเมืองกาญมากมากกว่าน้ำพริกแกงที่อื่น
ื มอือฮึ
ครับ
เพราะว่าน้ำพริกแกงบ้านเรานะ เพิ่งเห็นมีใครต่อใครมาก็ต้องซื้อกลับไป
ค่ะ
ใช่ๆ
อันนี้ก็คือถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งอะที่สำคัญ
<coughs> คือมาทานมาทานแกงฝีมือรสชาติคนเมืองกาญจน์แล้ว
ใช่
ก็ขอซื้อน้ำพริกแกงกลับไป
ใช่
ค่ะ
แกงที่บ้านด้วย
แต่ขอขอโทษนะ พอกลับไปถึงแกงไม่ได้
อือฮึ ทำไมอะครับ?
<laughs>
เพราะว่า <chuckles> เพราะว่าไม่ใช่คนเมืองกาญจน์แกง เพราะฉะนั้นเนี่ยความ
อ๋อ
ค่ะ
เข้มข้น ต้องบอกว่าคนเมืองกาญจน์เนี่ย
ค่ะ สัดส่วนนี่ก็สำคัญ
สัดส่วนแล้วก็อาหารไทยเนี่ย
อืมการปรุง
ต้องบอกว่าอยู่ที่รสมือ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยความเคยชินความคุ้นชิน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะทานแกงป่าให้อร่อยเชิญชวนดีกว่ามาเมืองกาญจน์นะคะ
ต้องมาเมืองกาญ
ค่ะ
โอ้ยนี่เป็นคอนเซปต์ที่ดีเลยนะ เพราะฉะนั้นนับจากวันนี้นับต่อจากนี้นะ เวลาเราไปทำร้านอาหารไหน เราสั่งให้ทำแกงป่าดีไหมน้องแอร์
ค่ะ ค่ะนั่นเราก็จะได้รสชาติที่หลากหลายใน่แต่ละร้านนะคะก็ถือว่าวันนี้ก็คงได้ทิปเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นชาวจังหวัดกาญอาจจะไม่ทราบว่าแกงป่าเนี่ยมันเป็นแกงประจำจังหวัด
อืม ใช อาหาร
แกงขึ้นชื่อ
ทีหลังต้องบอกว่าเป็นแกงกลางวันแล้ว
ค่ะ
แกงกลางวัน <chuckles>
<laughs> แล้ววันนี้เห็นบอกมีเมนูใหม่ๆ
<laughs>
แต่อย่าลืม
อืม
ค่ะ
เมนูโปรดพี่พึ่งด้วยนะ
ค่ะของพี่พึ่งเมนูโปรดอะไรคะ
อาหาร นี่เลยค่ะนี่
ค่ะยำทูน่าเจียวกรอบ
กับยำทูน่าเกี๊ยวกรอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะวันนี้แอร์ก็มีอีกสองสามจานที่จะมานำเสนอเดี๋ยวขอจานแรกนั้นก่อนเลยมันคือปลาขยอกพี่เคย
แล้วก็เนี่ย ค่ะ
อืม
ได้ยินไหมคะ
เคยได้ยินครับ เป็นปลาแม่น้ำ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเล็ก
อืม
ๆ หาทานยากนะครับ
ค่ะ
หลายจังหวัดเนี่ยไม่มี
อืม
ก็ต้องไปอาศัยเป็นปลาซิว
ค่ะ
ปลาสร้อย อะไรกัน ว่ากันไปตามเรื่อง
ค่ะนะคะเนี่ยปลานี้นะคะเวลาทานกับแกงป่าเนี่ยเข้ากันเข้ากันเลยทีเดียว
อ
อืม
ื ม
นะคะ มันมีที่มาเหมือนกันนะพี่
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
อือฮึ อา
เขาบอกว่าเวลาไปหาปลาอย่างเงี้ยสมัยก่อนนะมันจะมีชายน้ำเนี่ยปลาพวกนี้มันจะอยู่ตามชาย
<coughs> อืม
อือฮึ
น้ำมันก็จะต้องมีวัสดุชิ้นหนึ่งปักลงไปอ่ะแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าก็เลย
อือฮึ
อืม
บอกว่ามันขยอกขยอก
อ๋อ
อ๋อ
อ่าก็เลยชื่อ
เขย่
ชื่อปลาข
ปลาขย
า ๆ
ยอกอาหาร
อก
อืม
นี้
แหมถึกน่ารักจริงๆเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
วิธีการทำให้อร่อยทำไงครับคุณแอร์
อ่าก็หยิบแล้วก็ใส่ปาก
ไม่ ไม่ใช่ครับ หมายถึงว่าก่อน
การป
<laughs>
ก่อน
รุงการ
การ
การ
ปรุง
ปรุงการปรุง
ก่อนที่จะมาเป็นจานนี้อะครับ
ค่ะก็อ่าแล้วก็มีการหมักกับเกลือนะคะเวลาทานก็จะกรอบๆมีรสเค็มๆ
อืม กับเกลือ ต้องทอดน้ำมันร้อน
อืมฮึ
ใช่ทอดกรอบทานได้ทั้งตัวแล้ว
อืม
ที่
ครับ
ก็ไม่รู้สึกว่ามันมีก้าง
สำคัญนะถ้าพี่ปูอยากไปทานทำให้อร่อยกว่านี้ก็คือ
ค่ะ
ต้องใส่ความตั้งใจแต่แต่ว่าพี่ปูจะใส่ความตั้งใจเท่าแม่ครัวได้ที่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้อันนี้ต้องเป็น
อื ม นั่นน่ะสิครับปัญหา
มาทานที่นี่ดี
ปัญหาละมาทาน
มาทาน
กว่า
ที่นี่ดี
ที่นี่ดูท่าจะ
สนุก
กว่า
ง่ายกว่าครับ
ง่ายกว่าค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะแล้วก็จานต่อไปเนี่ยนะคะก็คือไก่ขลุกขลิกนะ
อืมเมื่อ
อืม
คะอันนี้
กี้เหมือนไก่ผัดขิง
ตอนแรกเรานึกว่าไก่ผัดขิง
ไม่ไม่มันไม่ได้มีขิงอย่างเดียวมันจะมี
อ่า
อืม
สมุนไพรหลายอย่างนะคะแล้วก็ผัดกับไก่
ค่ะ อ่า
ในในสูตรเฉพาะตัวของแม่ครัวที่นี่ด้วย
อือ
อื
นะคะอันนี้
หือ
ม
ก็เป็นเมนูที่ทำออกมาแล้วเนี่ยไม่รู้ลูกค้าก็ชอบนะเจ้าของร้านก็ชอบด้วย
อือ ๆ
นะคะก็เลยเป็นจานนี้มานะคะแล้วส่วนถัดไปอีกนิดนึงอันนั้นจาน
ค่ะ จานไหนดีคะระหว่างจานนี้กับจานนี้
นั้นนะคะขวาสุดนั้นนะคะ
ขวาสุด
อืม
นะคะ
นี่ท่านผู้ชม
อันนี้ชื่อเมนูกระพงพอดีคำ
นี
อื่
พี่ปูค่ะ
ม
อืม
พอดีคำจริงนะ
พอดีคำนะคะคือทำแบบว่าไม่ไม่มีก้างแล้วก็ทานกับทานราดมากับน้ำซอสนะคะ
ครับ คำโตนิดหนึ่ง
อืมอันนี้เป็นปลากระพง
อืม
ค่ะ
โอ้โหอ่ะ
ทานกับน้ำจิ้มบ๊วย หรือว่ายังไงครับ?
ก็จริงๆแล้วราดน้ำซอสมาแล้วค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ฉ่ำใจก็จะเพิ่มน้ำจิ้มบ๊วยอีก
อ๋อราดมาแล้ว
อ
ก็ได้นะคะ
ืม
ครับ
แล้ววันนี้ก็จะมีแกงส้มนะคะ
อืม
ซึ่งที่นี่เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยมาลองชิมแล้วบอกว่าแกงส้มโอเค
อร่อย
อือหือแกงส้มนี่ก็แกงยากมาก
ค่ะ ก็เลยจัดมาให้นะ
ครับ
เลยนะเพราะว่า
คะวันนี้เป็น
แกงเนี่ยได้เป็นสีส้มแต่รสชาติเนี่ยจะไม่ค่อยอร่อยลองพยายามหลายรอบละแต่ว่า
วันนี้จะมี
ไม่ได
วิธีการปรุง้ให้มันเปรี้ยวพอดี
ค่ะ
หวานนิด ๆพอดี
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะ
ยากมากเลย
ยากครับ
ยากมาก
ยากมากเลยพี่ปู่
อืมเ
ค่ะ
ชอบทำ
ป็นแกง
ค่ะ
กับข้าวมา
ที่แม่ผมบอกว่ายากที่สุดแล้วในบรรดา
ค่ะ
อื
อาหารต่าง ๆ นะครับ
ค่ะ
ม
นี่นะคะแล้วก็วันนี้พิเศษเนี่ยเราใส่
หลดบัว
หลดบัวหรือไหลบัวเนี่ยนะคะก็
<laughs> หลดบัวด้วย
อืม
ถือว่าเป็นเป็นเป็นส่วนเครื่องปรุงที่มาจากแม่น้ำแคว
อืม
นะคะก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็นเป็นรากของบัวนี่เองนะคะก็มี
อืมหืม อืมหืม
ครับ
สรรพคุณที่ดีหลายอย่างช่วยเรื่องเป็นมีไฟเบอร์นะคะมีเส้นใยแล้วก็
อืม
อ่าเรื่องอะไรล่ะกระเพาะคือขับปัสสาวะนะ
อืม
อืม
เขาว่ากันอย่างนั้นค่ะ
ครับ
ขอแนะนำเมนูที่ไม่อยู่บนนี้อีกจานหนึ่งนะคะก็คือผัดหลดบัวที่นี่อย่างนี้เลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อื้อหือต้องบอกยกสองนิ้วด้วยซ้ำไป
ผัดน้ำมันหอย หรือว่ายังไงครับ?
ผัดกับกุ้งอะค่ะ
ผัดกับกุ้ง ครับ
อร่อยมากๆเป็นอีกหนึ่งจานที่พี่เพิ่งมาถึงก็ พลาดไม่ได้ เช่นกัน
ค่ะ
ตอนนี้ได้เวลาทานยัง
ได้เวลาแล้วค่ะวันนี้แนะนำเป็นที่เรียบร้อยอยากให้พี่ปู่ลองชิมเพราะ
อ่าได้เวลาทานละ แต่
ครับ
ว่า
ก่อนแต่เดี๋ยวนะคะ ถ้าจะทานให้อร่อย
ค่ะ
ทานให้มีความสุขนะคะ เรามีอ่าเรามีเคล็ดลับมาบอกน้องแอร์ค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะในปีนี้นะคะรอยเรื่องเมืองกาญเนี่ยเราได้จัดทำพวงกุญแจนะคะซึ่งใช้เป็นส่วนลดของร้านค้าที่เข้าร่วมกิจเข้าร่วมรายการเนี่ยแล้วก็นอกจากร้านร้านอาหารที่พักแล้วก็ยังมีกิจการอื่นๆในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
อ๋อ
กว่า สี่สิบ ร้านเลยทีเดียวนะคะโดย
เพียงแค่
มีพวงกุญแจอันนี้ไปโชว์
ไปโชว์
อื
นะคะก็รับสิทธิพิเศษจากร้านค้าที่เข้าร่วมรายการนี้นะคะมีรายการอยู่ข้างหลัง
ม
อือหือแล้วก็รายได้
นะคะ รายได้
รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ย
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็มอบให้การกุศล
ค่ะ
นะคะค่ะ
เอาละค่ะแต่ตอนนี้
ก็คือนอกจาก ได้ส่วนลดนะครับในกรณีที่เป็นนักท่องเที่ยวมามาหาซื้อพวงกุญแจไปแสดงตามร้านค้าต่างๆเนี่ยได้ส่วนลดแล้วยังได้บุญด้วย
ค่ะ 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 ยังได้บุญด้วย
ค่ะ
อืม
ใช่แล้ว
แต่วันนี้เดี๋ยวเรามอบให้พี่ปู่ดีไหม
พร้อมสับ
ค่ะ
อืมขอบพระคุณค
อ่านนะคะ
<laughs> เพราะเดี๋ยวพี่
รับ
มากกันนะ
ปู่จ่ายมือนี้จะได้ลดลงสักนิดนึง
<laughs>
You.